สวัสดียามเช้าครับ วันนี้วันเสาร์ วันที่สิบแปดมิถุนายน มาปลูกไผ่อีก เจ็ดต้นครับ ก็จะมีไผ่ อันนี้ลำต้น นะครับ อันนี้ก็ ไผ่ ลำต้นครับ แล้วก็จะมีไผ่ป้องยาว มีไผ่ป้องยาว นี่อีกสองต้น นะ ไผ่ป้องยาวสองต้นตรงนี้นะครับ ป้องยาวจริงๆป้องยาวนี้มีไว้สำหรับ ไว้ไม้จัก จักสานจักตอกสานตะกร้านะ ป้องมันยาวมากนี่ มีไผ่ป้องยาว แล้วก็ ไผ่ยักษ์สามต้นไผ่ยักษ์น่าน นะ ไผ่ยักษ์ สามต้นนี้ นี่ต้นที่หนึ่ง ตรงนี้เอามาแทนต้นที่มันตาย ต้น ต้นที่สองนี่ นะ แล้วก็ ต้นที่สาม ตรงนี้ นะครับ นี่ นี่ต้นที่สาม ก็ วันนี้เมื่อวานฝนตกหน่อย ก็ดูครึมๆดี นะครับนี่แล้วยามเช้า เดี๋ยวแดดจะร้อนนะครับจะปลูกก่อน อันนี้ไผ่ สังมนนะไผ่สังมน นี่บรรยากาศยามเช้าครับดีจังเลย อ่าเนี่ยเห็นเริ่มเห็นต้นไผ่เขียวๆขึ้นมาบ้างแล้ว นะครับ โอเคแค่นี้ก่อนนะครับปลูกไผ่ก่อนครับ